เจ้าแอตแลนติสอัปเดตนะครับภายใน 1 ชั่วโมง 52 นาทีนะฮะหรือว่าเหลือเวลาอีกไม่นานเรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมและเขาแจก boost lucky ด้วยภายใน 3 ชั่วโมงอัปเดตเนี่ยจะให้ 2.5 ภายใน 1 ชั่วโมงเนี่ยจะเพิ่มเป็น 3 ภายใน 10 นาทีจะเพิ่มเป็น 3.5 10 นาทีสุดท้ายคูณ 5 lucky และ 5 นาทีนะครับใครจะตกทันพี่ <laughs> ให้มาคูณ 6แล้วก็ update time เนี่ยหรือว่าเวลาอัปเดตเนี่ยจะได้ฟรี bobber ด้วยซึ่ง bobber คือเจ้าตัวที่แบบไว้ใส่ตรงนี้ใช่ไหมเวลาตกปลาก็จะมีเสียง bobber แต่ว่าเราใส่อะไรอยู่ตอนนี้เราใส่ gem อยู่ gem ผมอยู่ไหน <laughs> ทำไม bobber gem หายวันนี้นะครับแอตแลนติสเนี่ยอัปเดตตอน2 ทุ่มนะฮะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับอย่างรวดเร็วนะฮะก่อนที่อัปเดตจะมานะครับจะได้รู้ทันกันนะฮะว่ามีอะไรบ้างซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราเตรียมเงินเนี่ยไว้ประมาณเกือบล้านนะครับ 750,000 นะครับไม่รู้ว่าจะพอหรือเปล่าซึ่งผมมั่นใจว่าน่าจะมีแบตใหม่นะฮะอัปเดตนี้เดี๋ยวเราจะตามล่าหาแบตใหม่กันนะครับซึ่งแน่นอนว่าเจ้า fish เนี่ยจะมี trailer เนี่ยเยอะแยะเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นโอ้โหโพไซดอนหรือว่าเทพซุด <laughs> แบตซุดหรือเปล่ารู้สึกว่าเหมือนซุดเลยครับอันนี้คืออะไรอีกโอ้แต่ตัวอะไรเนี่ยเป็นจะงอยโอ้ my god มีโอ้โหเทพแห่งทางไฟทางดินทางทรายตกลงจะซุดหรือว่าจะอะไรกันแน่ซึ่งมี trailer มากมายนะครับก่อนหน้านี้แต่ว่านะครับเมื่อวันนี้ตอนประมาณ 10 โมงเช้านะฮะเขาได้มี trailer อันสุดท้ายหรือว่า trailer last trailer นั่นเองนะฮะท่านผู้ชมก่อนที่จะมีอัปเดตเข้ามานะครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะว่าเจ้า trailer นี้เนี่ยเขาจะบอกอะไรเรามีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมหรือไม่นะฮะก่อนที่อัปเดตเนี่ยจะอัปเดตเข้ามาอย่างเป็นทางการนะครับซึ่งแน่นอนเดี๋ยวเราไปดูกันแบบว่ารวดเดียวกันก่อนดีกว่านะครับท่านผู้ชมแล้วก็เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันแบบว่าเจาะลึกกันนะครับว่าจังหวะไหนเนี่ยมันมีอะไรเข้ามาใหม่ๆบ้างนะครับแค่จังหวะแรกก็เห็นรูตรงนี้แล้วครับเป็นกุญแจ <laughs> เฮ้ยแล้วมันสายฟ้าจริงด้วยท่านผู้ชมเนี่ยเมื่อกี้เหมือนเทพซุดเลยครับท่านผู้ชมโอ้สายฟ้าเหรอแบตสายฟ้าแบตสุด <laughs> ไปเดี๋ยวเราไปดูกันแบบไม่ต้องพูดอะไรกันนะครับฉากแรกด้านซ้ายเนี่ยเป็นเจ้าสุดเดี๋ยวเมื่อกี้มันหมุนกลับมาเฮ้ยด้านขวาเป็น puzzle เฮ้ยเมื่อกี้มันหมุนกลับมา เฮ้ย เดี๋ยวอย่าบอกนะว่า Squid Game เหรอ <laughs> นี่ไง A I O U เมื่อเจ้าซูดหันกลับมาเราจะต้องหยุดนิ่ง โอ้แล้วเพลง epic จัดเดี๋ยวผมขออนุญาต <laughs> ปิดเสียงเพลงแล้วกันนะครับกลัวลิขสิทธิ์ตรงนี้เป็น puzzle ด้านขวาเมื่อกี้นะฮะ เรียกได้ว่าอยู่ตรงกันข้ามกับเจ้าซูดนั่นเองท่านผู้ชมมีอะไรอยู่ตรงนี้มีตัวเลขทั้งหมดเนี่ย8ตัวเลข ซึ่งตัวเลขเดี๋ยว โอเคเดี๋ยวอย่าเพิ่ง stop ก่อนอย่าเพิ่ง stop ก่อนเดี๋ยวเราค่อยว่ากันตัวเลขเพิ่มเข้ามา4ตัวด้านหลังเมื่อกี้แล้วก็อีก4ตัวให้เราเดาใช่ไหม แล้วก็รู้สึกว่าเมื่อกี้8 7อะไรสักอย่าง มีเจ้าตรงนี้ครับเป็น puzzle ที่เรียกว่าเป็น เหมือน เราต้องหาเจ้า5ตัวนี้มาวางไว้ให้ครบใช่ไหม ซึ่งเจ้า5อันนี้นะครับเราจะต้องตกปลาจากไหนไม่รู้แต่เมื่อเราเปิดประตูเข้ามาได้เนี่ยเราก็จะเจอกับน้ำเหมือนน้ำกรดแล้วก็ได้ปลาใหญ่มาแล้วนี่ปลาที่ไหนอีกนี้ตามไม่ทันแล้วพี่ <laughs> น่าจะเป็นที่ไหนสักที่แล้วเอาเจ้าปลาตัวนี้นะครับ มาวางเอาไว้แล้วนี่ปลาใครเนี่ย <laughs> เมื่อกี้มันปลาทำไมมีมันเป็นปลา mythic แล้วอู้ เดี๋ยวนี้มันยิ่งกว่าปลา mythic หรอ เมื่อกี้ไม่ใช่ โอเคไม่ใช่ topic หลักแล้วนี่ตัวอะไรเนี่ย <laughs> เมื่อกี้ไม่ใช่ topic หลักตัวจริงคือตัวนี้ โอ้ what <laughs> ไปงั้นเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์ตั้งแต่แต่ละฉากนะครับด้านซ้ายเนี่ยรู้สึกเห็นไหมท่านผู้ชมหลังสุดตรงตัวเลขเนี่ยจะมีตัวเลข XX เนี่ยทั้งหมดน่าจะ4ตัวท่านผู้ชมเราต้องผ่านเจ้าซุดนี้ไปก่อนถึงจะไปด้านขวาได้ที่เป็นเขาเรียกว่า obby นะฮะซึ่งตรงนี้เป็น L I O U เหมือน Squid Game ก็คือถ้าเขาหันมาเนี่ยเราต้องนิ่งด้านขวาเนี่ยจะมีตัวเลขเห็นไหม XXX ทั้งหมด8ตัวซึ่งตัว4ตัวหลังเนี่ยเขาจะเปิดเผยให้ดูนะครับเมื่อเราเล่นเขาเรียกว่า puzzle เนี่ยเขาเรียกว่า obby เนี่ยผ่านไปเรียบร้อยส่วนเจ้า4ตัวแรกเนี่ยน่าจะต้องเล่นฝั่งของซุดนะครับเพื่อจะดูนะฮะว่าตัวเลขเนี่ยมีอะไรบ้างแล้วก็ต้องจำแล้วก็ต้องใช้กุญแจแล้วก็ไปเมื่อกี้เนี่ยทางตรงไปตรงนี้นะครับที่เพื่อนเดินลงมานะครับเพื่อนน่าจะไม่มีกุญแจครับ <laughs> แล้วก็น่าจะเดินลงมานะครับเราก็อาจจะต้องใช้ตัวเลขเดี๋ยวเราไปดูจังหวะที่เขาใส่ตัวเลขกันนะฮะว่าเขาใส่ตัวเลขเนี่ยตรงไหนช่วงไหนนะครับตอนนี้ยังอยู่เจ้าซุช L I O U อยู่นะฮะและต้องรีบเดินมีเวลาจำกัดด้วยแต่ว่าผมคิดว่าไม่น่าจะยากนะครับเวลาตั้ง5นาทีโอ้โหเราเดินทีละก้าวก็ยังถึงอะเนี่ยและนี่คือ obby นะครับอย่างที่บอก obby นี่1นาทีนะฮะมีเวลาจำกัดหรือว่าทั้งสองฝั่งมันเวลาเชื่อมกันเลย5นาทีคือต้องเล่นได้ผ่าน2ฝั่งถ้าเป็นแบบนั้นยากนะครับ <laughs> นี่แล้วจะให้ดูและตรงนี้ครับเจ้าตัวเลขผมไม่รู้นะว่าอยู่ตรงไหนตรงโอ้นี่ไงเจ้าตัวเลขเนี่ยอยู่ส่วนของทางตรงที่จะมีเจ้ากุญแจนะครับสายฟ้าไม่รู้ว่าต้องใช้กุญแจหรือเปล่าหรือใช้แค่ตัวเลข แต่ว่านี่คือพิมพ์ตัวเลขเสร็จประตูมันเปิดเลยท่านผู้ชมน่าจะไม่ต้องใช้กุญแจนะฮะถ้ามีกุญแจก็อาจจะต้องตกเพื่อจะหาเหมือนเจ้า Exotic Key นั่นเองนะครับหรือว่ากุญแจ The Depth ข้างล่างซึ่งเจ้าชิ้นส่วนทั้ง5ตัวนี้น่าจะมาจากการตกปลาเหมือนกันนะครับไม่น่าจะเกินจากนี้ หรือว่าทำ quest มีแค่2อย่างเท่านั้นนะฮะพอตกเขาเรียกว่าพอเข้ามาข้างในได้ปุ๊บใช่ไหมเราตกได้ทั้งกุญแจทั้งรหัสแล้วก็มี5ชิ้นส่วนเข้ามาข้างในมาตกปลาวิเศษนี่คือปลาอะไรในด้านซ้ายนะ <laughs> น่าจะเป็นปลาแบบ ปลาแบตเตอรี่ใหม่หรือว่าเขาเรียกว่าปลาประเภทใหม่แล้วก็เมื่อเราอยู่ในเขาเรียกว่าเราปลดล็อกทั้ง5ชิ้นส่วนได้เนี่ยข้างในเนี่ยจะมีบูชาตรงนี้นะครับเราก็ต้องเอาเจ้าปลาลายเสือดาวหรือเปล่า <laughs> หรือว่าปลาเป็นอิสุอิสัยนะครับมาวางไว้ ซึ่งตัวนี้เป็นปลา limited หรือเปล่าเขาเรียกว่าเป็นปลาที่ต้องตกในช่วงเวลานะครับ แล้วก็เข้าไปข้างในได้อีกชั้นหนึ่งหรอ อันนี้คือน่าจะถ้ำลึกกว่าเดิม มีเจ้าปลา kingfish อยู่ตรงนี้ เราก็จะได้เจ้าปลา kingfish มาขาย แล้วเมื่อกี้มีแบตด้วยท่านผู้ชมเมื่อกี้มีแบตด้วย <laughs> ไม่เนียนเรามองเห็นท่านผู้ชมดูทำแบบนี้ <laughs> หันมาด้านซ้ายนิดนึง นั่นแบตโอ้โห แบตสุดแน่นอนท่านผู้ชม ด้านขวามีโทเทม ในช่วงเวลาอะไรเอ่ย <laughs> น่าจะมีช่วงเวลาในการตกเจ้าปลา Fish King ตัวนี้นะครับ แต่ว่าผมยังไม่รู้นะฮะ ว่าเจ้าปลา Fish King เนี่ยเขาอยู่ในถ้ำลึกมากหรือว่าตรงไหนนะครับ เดี๋ยวค่อยไปดูกันตอนอัปเดตนะฮะ ก็ประมาณนี้ก่อนสำหรับเจ้าปลา Fish King นะฮะ และสุดท้ายนะครับ ด้านซ้ายเนี่ยรู้สึกว่านี่จะมีทางไปต่อหรือเปล่าไม่มั่นใจ แต่ว่ามีแบตอยู่ใช่ไหม และขั้นสุดท้ายเนี่ยน่าจะเป็นถ้ำที่ลึกที่สุด นั่นก็คือโอ้โหเสียงน้ำพุ่งขึ้นมา โอ้โหเดี๋ยวทำไมภาพมันไม่ชัด <laughs> ลืมปรับภาพชัดโทษทีเอาใหม่ เรียบร้อยครับ โอ้โห นั่นก็คือ เอเลี่ยนนั่นเอง <laughs> โอ้โหพี่ นั่นปลาหรือว่าเอเลี่ยนอ่ะประมาณนี้นะครับสำหรับอัปเดตในครั้งนี้ แล้วก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะฮะ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าเจ้าดินแดนทะเลทรายแล้วก็เจ้าถ้ำเขียว แล้วก็ซุดเนี่ยเขาจะเป็นแบตซุดจริงหรือเปล่า มีตีศูนย์ด้วยใช่ไหมไม่มั่นใจนะครับว่าจะเป็นซุดตีศูนย์แบบร่างอัปเกรดหรือว่าตีศูนย์ร่างไฟฟ้าสายฟ้าฟาดอะไรอย่างนี้นะฮะ เดี๋ยวเข้าไปดูกันนะครับ <laughs> โอ้โห น่าสนใจมาก ตอนนี้เหลือเท่าไหร่แล้ว เหลือ1ชั่วโมง13นาทีไม่ มันไม่ทัน เราต้องรีบตกปลาตอน5นาที น่าจะได้3ตัว <laughs> 5นาทีสุดท้ายพี่จะให้ใครตกเนี่ยคูณ6โอ้โห ให้มาก็ขี้เหนียวเหลือเกินอ่ะ เอาไว้เจอใหม่คลิปหน้านะฮะ อัปเดตนี้ ตังค์น่าจะพอมั้ง <laughs> 700,000 เจอใหม่คลิปหน้าครับผม see you ครับ